สวัสดีครับวันนี้เรามาดูครัวคุณม่อนหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับครัวคุณม่อนวันนี้คุณม่อนทำอะไรเอ่ย หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากนะครับ นี่การทอดไข่แบบไม่ใส่น้ำมันนะครับ รับรองว่าสุดยอดเราใส่ครีมเทียมนะครับ รสชาติจะหอมน่ากินมากนะครับ โปรตีนค่อนข้างสูงนะครับนี่ ผลงานของครัวคุณม่อนครับเนี่ยนี่ EP หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากจริงเลย ครัวคุณม่อนโตขึ้นมากแล้วครับโตขึ้นนิดนึงนะครับผม เนี่ย ครัวคุณม่อน ครับผมขอ1 นาทีนะครับครัวคุณม่อน ทำอะไรติดแก๊สนะครับ มันรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นขึ้นมาตุๆนะครับต้องเปิดเครื่อง สูดอากาศขึ้นก่อน วันนี้ครัวคุณม่อนจะทำทอดไข่เจียวสูตรพิเศษโปรตีนค่อนข้างสูงครับ โปรตีนสูตรนี้ สั่งทำเป็นพิเศษนะครับผมไข่นี่ได้มาจากไหนนะมี่ม่อน ไข่ได้มาจากทุ่งสวนานะครับ นี่ข้าวนี่ก็มาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับหอมเย้ายวนชวนใจ นี่ โอเคครับแล้วเจอกัน EP หน้านะครับครัวคุณม่อนเจอกันบ๊ายบาย อันนี้ทำให้ใครครับครัวคุณม่อน โอเคบ๊ายบาย